My damn face.
สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้เรามาอยู่กับ PUBG MOBILE EP 3 อะไรเรามีทหารมาร่วมรบนั่นคือน้องฟิล์ม
เกิน
แล้ว
สวัสดีครับ
เนี่ยบอกเลยพร้อมรบมากอะดูแต่ละคน
พร้อมจัดเลยเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลยเนี่ยพร้อมจัดเลย
มันต้อง ตั้งชื่อแก๊งว่าอะไรดี เหมือนแม่งพวกกูเป็นคนจรจัดอะ3 คนน่ะ
<laughs>
<laughs> แบงค์ใครเป็นหัวห้องกดเลย
เฮียมึงมี scope ดีๆให้กูใช้บ้างไหมเนี่ย
ไอ้นี่แหละตัวที่มันล้มมันต่อ
พี่เนทพี่เนทพี่เนทอยู่ไหนพี่
วะ
ไอ้เหี้ยมีสไน
น็อกยังน็อกยังน็อกยัง
มันดาวละมันตายละ
เหี้ยแม่งเอสเอส ปอแปะปอแปะไอ้เหี้ยบัตตายเพื่อไอ้เหี้ย
ผมต้องการ scope
เอาโคแปดไหมฟิล์มเดี๋ยว
เดเลต
ผมอยากได้ scope ดีๆมากเลยตอนนี้
พี่เอาให้ ฟิล์มมาโคแปดไหม
บิตเลต เดเลตดอทมู
เอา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 
มา
ไอ้แบงค์
พี่น่ะ
อยู่ไหนวะ อันนี้ข้างหน้าเนี่ยมา
อยู่เนี่ยไปชุดสุดขาวเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งชุด
สุดบู๊อ่ะสุดบู๊
คนเดินดงวะเนี่ยเหี้ย
อ่ะ กษัตริย์เดินดงอ่ะ เอา
Thank you
กูใส่สูทขาวเท่ดีเอ้ยกูสูทนี่กูว่าเท่ดีว่ะไอ้สัสแม่งเหมือนกูเล่น GTA เลยสัตว์นั่น
อยู่แก๊งอะไร แก๊งจรจัด
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
แก๊งจรจัด ตอนนี้เราอยู่ที่
แค่แข็งจัด
ไปที่สคูลไหมโอ้โหเหี้ยแม่งเป็นพันเมตรเลยสคูลเนี่ย
โอ้โหเหี้ยไกล
แม่งเป็นพันเมตรไอ้เหี้ยโรงเรียนของฉัน
โรงเรียนของเราน่าอยู่
สงสารเถอะแม่งขากูหักพอดีเหี้ย
ไปเรียนออนไลน์
เออเหี้ยแม่ง
พี่เจอไอ้ดอกเจอไอ้ดอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่ปรับปรุง
มา ไปเพิ่มผมหน่อยไปเพิ่มผมหน่อย
เดี๋ยวพี่ไปเอาหลัง
ทิศ40ทิศ40มุ่งหน้ามาทิศ40เลยพี่
ได้
เดี๋ยวเจอกระเป๋าลิเวอร์พูลเหี้ย
วิ่ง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 
ไอ้ดรอปสีแดงนั่นไง
เฮ้ยควันหายแล้วน่าจะมีควันหายแล้วน่าจะมีตัวเก็บ
เอาฟิล์มยังไม่ได้เอาไอ้ดรอปอ่ะ
คอนหายคอนหายเอาไป
<laughs> วันหาไฟหาเหนื่อยด้วย ปากแตกว่ะ
จะเล่นมุกเลยจะ แบกคนจรจัดขึ้นหลังไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอวอเฮ้ยเท่ว่ะเยส ไอสัตว์ เจ๊แม่งไอวอเฮียโคตรเท่
ไปดิไปดิ
ติอยู่นี่ไปหาเบอร์4ไหม เดี๋ยวเราไปหาเบอร์4ดีกว่า
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราเอาระเบิดไปปาเบอร์สี่แม่งเลย
หรือมันขว้างใช่มัน
ไปสังเกตเลยยาม
อะไรวะ
มันหายไปไหนไม่รู้
สโคป ฮอทดอกเหรออ๋อไม่ใช่ไอสัตว์ไม่ใช่ฮอทดอก มันนั่งได้กี่คนวะไอ้เหี้ยเนี่ยรถเหี้ยเนี่ยน่าจะ2วะ ไปหายิงรถเหมือนตาที่แล้วเลย ตายคู่ไอ้
แต่รถนี้มันยิงได้รถนี้ยิงได้
ยิงได้อะ
ผมมา
ไอ้ซ่ายิงก็อยู่มันยิงไงสัตว์
อ๋อนี่ไงมาละมาละ
เฮ้ย
น้องสองน้องสองน้องสอง
เย็ด สวยสวยสวย
เย้ไอ้สัตว์กดไม่ยิงไอ้เหี้ย
เหี้ยเหมือนไอรอนแมนเลยสัตว์
เฮ้ยเหมือน
เฮ้ย
สัตว์เหมือนกูเล่นในช็อตเลยสัตว์
เหี้ยเหมือนวอลเลนเลยเหี้ย
โอ้โรแลนด์ค้าอยู่นะบ่ะ น่าจะหายิงไผ่นะไอ้สัตว์แม่งกำปืนแก๊สลิงขึ้นลองขึ้นลองนะ
ปืนเก็บลิง
เออน่าหายิงไผ่นะไอ้สัตว์ นี่เอ้า
เอา เอาเฮียอะไรเนี่ยเอากูกลับมาอยู่ที่เดิม
เฮ้ยเอ้า
What
เอ้าไอ้สัตว์ทำไปย่ำใส่ยังอ่ะย่ำใส่กองยังไง
เออแล้วแม่งอยู่ที่เดิม
โอ้
What
เอาแล้วของกูอ่ะ อ๋อยังอยู่ไอ้สัตว์นี่ เอาเลโซนไอ้เหี้ยชิบหาย
รถอยู่ไหนรถ
อย่าไปยิงมันเตอร์ก้าน่าจะอุ้มมัน
ไอสัตว์มันอยู่ไหนเนี่ย
ไปทิ้งถังขยะ อุ้มมันไปทิ้งถังขยะ
กูตายตายกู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 ตาย
ดาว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  เดี๋ยวกูพามันเข้ามาก่อน
ไหน
เฮ้ยพามันเข้ามาก่อนเดี๋ยวมันโดนได้
ครับเข้ามา
โอ้ยข้างๆแล้ว
โซน เดี๋ยวมันโดนได้โซนเดี๋ยวมันโดนได้โซน
มารีบของมัน ครับเอามันไปทำอาหารโอ้ย
ข่มขืนเลย แม่
แล้วก็พูดเลย
ไอ้เรา เอามาหาร
ขโมยข้าว
แบงค์ข่มขืนเลยแบงค์
อ้าว
คืนพ่อยังไงวะ
มาชุบด้วย
แล้วพี่ตาย
มาชุบด้วย มาชุบมาชุบผมหน่อยขับรถมาก็ได้
อยู่ตรงไหนวะสี่อยู่กับพี่80 เมตร
เบอร์สี่ชุบผมหน่อยครับเบอร์สี่ครับเบอร์สี่ครับเบอร์สี่ครับพี่เบอร์สี่ครับพี่เบอร์สี่ชุบผมนะครับ
มีไว้ยิงกับขบวนการมดไอ้เหี้ย
เบอร์สี่ครับ
ถึงก็เปิดไมค์บอกเลยสัตว์
จริงเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ฟิล์มล่อมันไว้ฟิล์มล่อมันไว้ เอาไว้ล่อมันไว้เดี๋ยวพี่จะคว้างระเบิดใส่มัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเออรอไว้รอไว้ฟิล์ม
นี่เนี่ยข้างหลังเนี่ย ไอ้เหี้ยกูดาวไอ้สัตว์ใครตั้ง ไอ้สัตว์ใครตั้งไอ้วอลไว้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครตั้งไอ้วอลไอ้สัตว์ มันอุ้มกูไปเนี่ย กูไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า
เย้ดาวลงดาวหน้าแต่ขี้จะตายกับมันเนี่ย
เนี่ยมันถ้ามันไม่ตั้งไอ้ ใบไม้นะแม่ง
ชุบยัง
โดนระเบิดกู
มันชุบยังชุบยัง
มันชุบพี่ละมันชุบพี่ละ
เอออย่ามันแกล้งกู
เออโอเค
มันแกล้งกูเหี้ย
โอ้โดนเขาแกล้งจะแกล้งเขาโดนเขาแกล้ง
เหี้ยมันตั้งไงมันชุบไอ้มึงชุบตั้งแต่แรกก็ดีแล้วเหี้ยแม่งมึงพากูแม่งจะออกวงนะเหี้ย
ไอ้ยิงรถกู
เฮ้ยคน
รอแล้วยิงรถผมไม่รอแล้วผม
เดี๋ยวโดนระเบิดตาย
เรื่องปั๊มยาก่อน
ใครยิง ใครยิงรถผมเหรอ เฮ้ยรอ รอก่อนนะ
ไปอะไรอ่ะลงระแวงหมดแล้วแบบ
รถผมไว้เหรอ
มาแล้ว อันนี้พี่ใจเย็นโอ้โหกูจะตายเฮีย โอ้ยหมา
พี่ยิงรถผมไว้เหรอ
เดี๋ยวรถกันระเบิดเนี่ยกูจะตายก่อนรถอีก
พี่ยิงรถผมเหรอ
อย่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ายุ่งกับรถน้องฟิล์ม
รถคว่ำ
แล้วความ คอหัก
อ๋ออยู่ที่แบบแต่ไปนานเลย
อ้าวชนะแล้วสวย ย่า
ไอ้ชนะความเนี่ย
เอ้ยบุญยาเว้ย
พี่เนทเก็บไปเท่าไหร่
เฮ้ย
เก็บไป3เนี่ย
เยสพี่แบงค์ค่าเจ็บผมก็ค่าเจ็บเหมือนกันพี่แบงค์